พี่ดุงนี่เป็นคนที่โดนป้ายยาง่ายอะ
แล้วเดี๋ยวมีบางคนย้อมแมวเก้าอี้อย่างเงี้ยมัน
เนี่ยมันทนมันทน
ขอบคุณนะครับพลอยที่แบบว่า
ขอบคุณนะครับพี่
ขายของดีให้พี่
เออเขาก็ซื้อนะตอนนั้นมา
เผือกเจอไปเท่าไหร่สระว่ายน้ำ
ห้าล้านห้าแสน
เฮ้ยทำได้ไงห้าแสนพี่เจอไปล้านหนึ่ง
เอา
แล้ว
อันนี้น่าจะสองแสนกว่า
น่าจะมีสองสอง
สองแสนกว่ากงนก
ใช่ renovate รอบสุดท้ายเนี่ยเจอไปประมาณ เกือบห้าล้านเกือบห้าล้าน รายการอะไรนะมึงถามทุกรายละเอียดเลยนะฮะมันถามหมดเลยแล้วกูจะจำไหวไหม
ทุกทีมาถึงก่อนทุกทีจริงๆถ้าฟอยมีหูฟังตัวนี้น่าจะมาเร็วขึ้นเพราะมันคือหูฟังไร้สาย มีเดี๋ยวขอฟังเพลงก่อนไม่ไหวแล้วเธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่าขอแนะนำเลยนะจะบอกให้หูฟังไร้สายตัวใหม่ล่าสุดจาก Sony รุ่น ดับเบิลยู เอฟ หนึ่งพัน เอ็กซ์ Mark สี่ อันนี้ฟังก์ชันจัดเต็มมากหนึ่งเลยเมื่อกี้ใส่เข้าไปไม่ได้ยินอะไรเลยได้ยินแต่ทีมแฮนดาวเขามี noise cancelling มีระบบตัดเสียงที่ดีขึ้นโดยเทคโนโลยี System on Chip มันจะมีชิปอยู่คุณจะสามารถโฟกัสกับทุกการทำงานหรือว่าการเรียนออนไลน์ได้แบบมีประสิทธิภาพตอนนี้ทุกคน work from home เรียนออนไลน์แล้วที่สำคัญเขามีฟังก์ชัน speak to chat ก็คือถ้าเราพูดออกมา เสียงในหูจะเบาลงเพลงจะหยุดพอเราเลิกพูดเพลงก็จะกลับมาเล่นใหม่แบบ auto อันแน่ ฉลาดไหมเล่าอีกทั้งยังมี wireless charging แล้วก็ quick charge ถ้าแบตหมดเลยนะเกลี้ยงเลยนะชาร์จแค่ห้านาทีจะฟังต่อได้หนึ่งชั่วโมงสมมุติว่ากำลังจะออกไปวิ่งแล้วแบตหมดเกลี้ยงขอห้านาทีชาร์จก่อนแล้วออกไปวิ่งได้สบายแบตเต็มๆเนี่ยสามารถใช้ได้นานแปดชั่วโมงฟังได้ทั้งวันที่สำคัญอันนี้เชื่อมต่อง่ายแล้วก็รวดเร็วรองรับคุณภาพเสียงแบบ High Res และมี ไอ พี เอ็กซ์ โฟร์ หรือว่า ไอ พี เอ็กซ์ สี่ ที่ช่วยป้องกันละอองน้ำกระเซ็นทุกทิศทางกระเด็นจากฝนเวลาตกลงมาอย่างนี้ได้ฟังก์ชันครบขนาดนี้จริงๆแนะนำคุณแม่ก็ work from home คุณลูกเรียนออนไลน์คุณพ่อใส่หูออกไปวิ่งออกกำลังกายได้หมดในหูเดียวตอบโจทย์ทุกคนในบ้าน สบายด้วยตัวนี้ตัวเดียว ฝนตกทางนู้นไหม หนาวถึงคนทางนี
ไปพอ้อีฟอยมาแล้ว
อ้าวฟอยมาแล้วเหรอ
มันไหนบอกตัดเสียงไง
อ้าวกูห้องนี้กูไม่ได้ใส่ไง อย่ามาดักกูนะ
สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับเคหสถานบานปลายนะครับกล้องไหนไม่รู้สวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วนี่วันนี้เห็นไหมนี่เราอยู่คุ้นไหม
ผมเหมือนเคยเห็นในซีรีส์ดังๆหลายๆเรื่องนะตรงนี้
โอ้โหละครละเคินนี่ก็มาที่นี่กันหมดแล้วนี่คือบ้านของหนึ่งในโอ้โหเป็นทั้งอาจารย์
ครับ ครับ
เป็นทั้งสถาปนิก
ครับ
เป็นทั้งดารานักแสดง
อืม
เป็นทั้งครู
อืม
เป็นทั้ง
ผู้ชื่นชอบสุนัขด้วย
เยอะแยะมากมายเป็นทั้ง
ผมรู้ผมเคยร่วมงานกับเขาด้วย
เป็นทั้งลูกค้า
ลูกค้าเราด้วยเหรอ
ลูกค้าคุณเนี่ยแล้วเขาบอกว่าโดนคุณเนี่ยย้อมแมวขายของมาบ้านนี้นี่โดนย้อมแมวขายของเยอะมากตรงนี้นี่เรามองไปรอบๆนี่แปลกนะคุณฟอยนะ
ลูกค้าผม ทำไมฮะ
มีแต่บ้านของศิลปินรับเชิญเราวันนี้
ฮะศิลปินรับเชิญอะไรฮะ คุณพูดหลังคุณเนี่ยศิลปะเชิญอะไร
มี มีแต่บ้านของของ
ตื่นยัง
ของเจ้าของเนี่ย
แถวนี้บารมีบารมีไม่ถึงนี่อยู่ไม่ได้เพราะเขาอยู่ได้คนเดียวตรงนี้
อ่ะอันนี้เรื่องจริงนะเราพูดกันถึงเรื่องของลี้ลับไปเลยนะ
ครับ อ่า
ตรงนี้นี่เขาบอกของแรง
จริงเหรอยังไงประวัติความเป็นมา
อยู่ได้บ้านนี้บ้านเดียว
จริงไหมเนี่ย
จริงก็เนี่ยสังเกตไหมล่ะใครมาปลูกก็มันไม่มี
คนอื่นอยู่ไม่ได้
อยู่ไม่ได้
ต้องเป็นเขาคนเดียวเท่านั้น
ใช่เพราะว่าตอนดึกๆเขาจะเอางูเห่าไปปล่อยตามบ้านใครใครย้ายเข้ามาก็คือ
เฮ้ยไอ้บ้า โธ่
ถุงงู
วางยา
วางยา
ไล่เพื่อนบ้านเอา
ก็เลยไม่มีใครมาอยู่แรงมาก
พื้นที่บ้านที่ผมจะบอกเนี่ยผมทราบมาจากคุณฝนเขาบอกผมมาแค่ที่เปล่าๆของเขาเนี่ย
อ่า
ไม่มีอะไรเลยไม่มีแม้กระทั่งสายไฟเขาขอเสาไฟฟ้ามาเอง
อ๋อ แสดงว่าเป็นที่ไม่ได้แบบว่าเป็นที่จัดสรรไง
ที่เปล่าๆตรงนี้ที่คุณยืนตรงนี้สิบล้านบาทสิบล้านบาท
เออ
ยังไม่รวมกับบ้านที่เขาทำสามสิบห้าล้านบาท โอ้ยกล้องไงกล้องไง
เบา เบาหน่อย
รวมกันก็สี่สิบห้าล้านแล้วอันนี้คือแค่แบบยังไม่มีอะไรเท่าไหร่นะ
ตอนนี้ไอ้บ้านหลังนู้นเนี่ยโทรไปเขตละว่าเอ๊ะมีการถ่ายทำอะไรไม่ขออนุญาตเปล่า
จริงเหรอ อย่างนี้ไม่มีไปเจอเขาเลยดีกว่าไหม
ไปเจอเลยว่าอาจารย์เลยคนนี้
เข้าไปเลย อาจารย์ดุ๊ก ภาณุเดช
อาจารย์ดุ๊ก ภาณุเดชเดี๋ยวไปหาก่อน
ไปข้างในข้างในดีกว่า
โอ้โห
อุ้ยโอ้โห
สวัสดีครับพี่ดุ๊กคร
เขาคงรอนานพี่ดุ๊กสวั
สวัสดีครับ
ับ
สดีครับพี่ดุ๊ก
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
เอ๊
ครับสวัสดีครับ
เออดีใจที่มานี่มันคืออะไรนะ
โอ้ โห
เคหสถาน
เคหสถานบานปลายพี่ดุ๊ก
อืมแต่พี่ไม่บานปลายพี่ปลายบาน
ใช่ครับ
พี่ปลายบาน
หมายถึงต้นไม้
คืออยู่ไปเรื่อยๆมันก็บานทางปลายไปเรื่อยๆทุกสิ่งอะไร
อ๋อความรู้ประสบการณ์เยอะขนาดนี้ไม่น่าจะบานแล้วนะฮะพี่ดุ๊กฮะ
โหบาน เพราะว่าพี่เป็นคนอยู่ไม่สุข
จริงเหรอฮะ
ไม่เคยอยู่นิ่งเลยบานอืม
ทำนั่นทำนี่ทำนั่นทำนี่ไม่จบสักทีฮะ
ไม่จบครับ มันเป็นความสุขความสนุกของเรา มันก็ค่อยไป ค่อยเป็นค่อยไป
ครับ
มันไม่ได้บานซะทีเดียว
อืม
อืม
อย่างหน้าบ้านเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะตอนที่สร้างอ่ะก็ไม่ได้ตั้งใจว่าสวนจะเป็น step แบบนี้
ครับ
ครับ
แต่ว่าพอสร้างเสร็จปุ๊บเนี่ยช่วงกำลังใกล้จะเสร็จเนี่ยน้ำท่วมใหญ่
อืม
เราก็กลัวว่าน้ำจะท่วมใช่ไหมเราก็เลยตัดสินใจว่าสวนของเราจะลอยฟ้าขึ้นมาเป็นระดับเดียวกันกับรั้วบ้าน
อ๋อ
เนี่ยพี่ไปได้เหล็กหล่อนี่มามาตอนสมัยช่วงที่สวนรถไฟ
เฮ้ย
ครับ
แล้วเราได้มาทั้งหมดเนี่ยมันเป็นแผงเก้าแผงด้วยกันราคาอยู่ในประมาณสักแผงหนึ่ง
พันสองพัน
ประมาณห้าพัน
ห้าพันต่ออันนะต่ออันโห
สี่ห้าพัน อ่าพอใส่ปุ๊บแล้วมันลงตัวเป๊ะเลย
พอดีเลยอ่ะ
เราก็เลยจัดสวนล้อเขาเป็นสไตล์อังกฤษ
ครับ
แล้วก็อดไม่ได้ที่จะมีอันนี้เขาเรียกว่าเอิญก็เป็นเป็นสไตล์ยุโรป
อ๋อ
ตัวนี้ก็เลยโดนหนักเข้าไปหน่อย อันนี้มันเป็นร้านที่เขานำเข้ามาจากน่าจะเป็นอิตาลีครับ แล้วมีอยู่ไม่กี่ชิ้นจริงๆราคาสูงกว่านี้ครับจนวันหนึ่งเขาลดราคาก็เลยว่า
โอ้ ชอบนะสวย ครับ ก็เลยเดี๋ยวสักหน่อย
แต่ลดราคาแล้วก็ยังเป็นหลักแสนอยู่
โอ้โห
แล้วก็ไม่กลัวใครขโมยเพราะว่าใช้คนยกประมาณสิบคนก็ไม่ไหว
เนี่ยผมกำลังจะถามว่า
ต้องใช้เครน
ไม่ไม่ไม่กลัวคนมาอุ้มไปเหรอแต่ปรากฏอ๋อสิบคนโอบ
แต่ที่มันไปกว่านั้นคืออันนี้ ต้นพยอมฮะประมาณ แปดหมื่น เองตอนที่ซื้อ แต่ว่ามันเติบโตเนี่ยราคานี้ถ้าเกิดขายต่อก็คงจะได้อีกเยอะเลยทีเดียว
ครับ
คืออันนี้ทั้งหมดที่เป็นกระบะเนี่ยเพราะตั้งใจให้ต้นไม้เนี่ยมันไม่จมอยู่ในน้ำถ้าเกิดน้ำท่วม
โอเคก็เลยเลยทำเป็นเหมือนเนี่ยก่อปูนขึ้นมา
ใช่ลงเสาเข็มก่อปูนเลยทุกอย่างเนี่ยมันคือการบาน
ครับ ครับ ครับ
ทำกระถางขึ้นมาไม่พอต้นไม้ที่ล้อมเนี่ยมันต้องมีการค้ำถูกไหมเราก็เลยดีไซน์พวกนี้ขึ้นมาเป็นซุ้ม
ครับ นี่คือ นี่คือ
นี่คือตัวค้ำต้นไม้
โหแสดงว่าเดินเข้ามาแค่สองก้าวนี่ก็บานแล้วตรงนี้หน้าบ้าน อยากรู้ว่าแค่สิริรวมแค่ตรงพื้นที่หน้าบ้านเนี่ยบานไปเท่าไหร่ครับ
ใช่ฮะ
รวมเอิญด้วยรวม
รวมเอิร์นรวมต้นไม
โอ้โห
้
อ่าไอ้นี้ด้วยที่ค้ำด้วยต้นไม้ด้วย
อ่าไม่ต่ำกว่าสามแสนหรอก
ไม่ต่ำกว่าสามแสน
อ่า
ใช่ใช่เพราะว่าเอาแค่ตรงนี้นะยังไม่ถึงประตูยังไม่ถึงทางเข้านะ
แค่หน้าบ้าน
พี่ดุ๊กเคยอยู่แบบใช้ชีวิตอยู่เป็นบ้าน
ใช่
ตะกี้พี่เผือกก็บอกว่าแถวเนี้ยไม่มีใครอยู่แบบพี่ได้เลยพี่อยู่ได้คนเดียว
ครับ ผมได้ข้อมูลมาว่าว่ามันแรงจริง
อืมเพราะว่าที่นี่เนี่ยคือเดิมที่นี่เป็นเหมือนที่ดินจัดสรร
ครับ
ครับ
ตั้งแต่สมัยยุคต้มยำกุ้งอ่ะมันก็เจ๊งแล้วเขาก็ไม่มีการพัฒนาครับมันก็เลยอาจจะไม่มีไฟไฟถนนที่เห็นเนี่ยพี่เดินหมดเฉพาะ
อ่า อืม
คือก่อน
โซนของพี่นะเพราะแถวนี้มันไม่เจริญนะครับจนสุดท้ายเนี่ยหมู่บ้านมันเจริญมาชน
อ่าอ่าอ่าเปลี่ยว อืม
ที่ตรงนี้ปุ๊บก็รู้สึกเอ้ยน่าจะอยู่ได้ก็เลยลองมาอยู่
อ๋อชุมชนเริ่มมา
ใช่แต่ไอ้ที่เราไปได้ยินมาเนี่ยก็คือหมอบีรู้จักหมอบีไหมแล้วอยู่ๆแกก็ทักแบบขำๆหัวเราะหัวเราะนิดๆป่ะพี่ไม่ต้องกลัวหรอกใครมาอยู่ใกล้พี่ไม่ได้
อืม อืม
พี่ไม่ต้องกลัวใครจะมาทำอะไรอ่าบ้านพี่เนี่ยคนรอบๆจะอยู่ไม่ได้ไม่ป่วยก็ตายเขาพูดว่าอย่างนี้
จริงเหรอพี่
พี่ก็เลยไม่แน่ใจว่าว่าเพราะอะไรแต่ว่าเราก็คุยกันขำๆแล้วกันพี่ไม่ได้แรงขนาดนั้นหรอกเชิญครับ
ทักมา ใช่
มาเข้ามาข้างในครับ
โอ้
อย่างที่บอกคือพี่ทำบ้าน over scale สำหรับการที่จะอยู่คนเดียว
ครับ
แต่ทำไว้เพื่อให้บ้านเนี่ยทำมาหากินให้เรา
อ่า
อ๋อ
อ่าเพราะฉะนั้นใครที่แบบว่าอยากดูบ้านรุ่นเก่าๆเข้าไปใน
อ่าอ่า
BANGKOK House of Style ซึ่ง
อ่า
ครับ
มันเป็นเพจของเราเนี่ย
ครับ
ครับ
จะเห็นเลยละครดังๆหลายๆเรื่องมันก็จะเปลี่ยนบรรยากาศไปเรื่อยๆก็ก็จะมีของสะสมของเก่ามีภาพที่เราวาดเอง
ครับ มีสัตว์เลี้ยงด้วย
มีสัตว์เลี้ยง
นี่สัตว์เลี้ยงอยู่ตรงนี้หนึ่งอัน
นี่ก็โดนย้อมแมวมาเหมือนกันนะฮะได้ข่าว
ย้อมกวาง
ย้อมกวางมาตัวหนึ่ง
อันนี้กวางมูสตัวนี้เนี่ยจริงๆมาจากลูกเลว
ลูกเลว
ลูกเลว
ลูกเลวคือสมาร์ทคือเราเล่นละครกันสมาร์ท
ครับ
ครับ
มันก็เรียกเราว่าเป็นพ่อเลวมันก็
ครับ
ครับ
เป็นลูกเลวเพราะจริงๆแล้วเลวทั้งคู่
อ่า
ในเรื่องใน
อ่า
ในเรื่อง
เรื่อง
ชีวิตจริงชีวิตจริง
แลกเปลี่ยนของกัน
<laughs>
แต่จริงๆเป็นคนที่มี taste เหมือนกันคือเรื่อง
ครับ
ครับ
ตกแต่งเรื่องต้นไม้เรื่องสัตว์
ครับ
ครับ
ไอ้ลูกเลวเนี่ยเขาก็บอกว่าเขามีหัวกวางกวางมูส
ฮะ
พ่อสนใจไหม
อ่า
ก็แวะไปบ้านมันเรียบร้อยเลยสอยเจอเข้าไปแสนกว่าบาท
ครับ พี่ดุงนี่เป็นคนที่โดนป้ายยาง่ายอะ
แล้วเดี๋ยวมีบางคนย้อมแมวเก้าอี้
เก้าอี้อย่างเงี้ยบางคนก็คือไปซื้อเก้าอี้เขามาอยู่ที่กองอยากจะได้ก็
อยู่กองเห็นเขานั่งอยู่แล้วอยากได้เขาก็บอกว่าโอ้ขายให้ถูกๆเท่าไหร่นะตอนนั้นขายให้เรา
พันเดียวเองพี่ แล้ว
<laughs>
ก็จะเป็นอย่างเงี้ย
อย่างพื้นนะพี่พื้นพื้นนี่ก็โดน
เนี่ยผม
พื้น
หลายรอบ
ผมชอบลายมากเลยฮะไม่ค่อยได้เห็นการปูลายแบบเนี้ยฮะจะก้างปลาแต่ก็สลับสีอีกทีอะไรอย่างเงี้ย
นี่ก็คือเปลี่ยน อันนี้เนี่ย ใช่คือมันเป็น porcelain ครับ
พอสเลน
pause อะ pause แปลว่าหยุด lane lane แปลว่าเลนแปลว่าช่องเดินแล้ว pause เดินแล้ว pause เดินแล้ว pause หยุดไปเรื่อยๆ
อืม
มันคืออะไรพี่ pause lane ภาษาทาง
porcelain มันก็เหมือนพวกเครื่องเครื่องกระเบื้องอะไรอย่างนี้
กระเบื้องเคลือบ
อ๋อมันเคลือบมันมันเคลือบอย่างนี้
ไง ใช่ ตัวนี้นี่ตารางเมตรละสามพันโดยประมาณอันนี้ก็เจอเข้าไปแสนกว่าบาท
นี่ฮะมัน ทั้งผืนตรงนี้
อันนี้มันต้องตัดด้วยเขาเรียก water jet ก็ตัดคงตัดเหมือนหินอ่อนอะไรเงี้ยฮะแล้วก็ตัดเป็นชิ้นแค่อย่างนี้นะแล้วก็มาวางประกอบประกอบกันแล้วก็เราก็มาปรับปรับห้องนี้ครั้งที่สามเนี่ยมีพื้นแล้วก็ทำสี
ครับ ครับ
ซึ่งกำแพงที่เห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยต้องทุบออกใหม่เพราะมันแอบร้าวนิดนึงก็เท่ากับว่าเสียบานเข้าไปอีก
ห้องนี้พี่สรุปรวมห้องนี้ล็อบบี้เนี่ยบานไปเท่าไหร่ครับพี่ดุ๊ก
หนึ่งนี่สองโอ้โหแม่ง
ล้านนะผมมี
ใกล้เคียงนะ
มีเป็นล้านอ่ะ
ใกล้เคียง
เพราะมันรวม prop ด้วยนะครับรวม prop แล้วก็ต้องบอกว่าเราค่อยๆสะสมนะ
ใกล้เคียง
ครับ
prop นี่มันจะมาจากทั้งชีวิตนะ
เราค่อยๆ ซื้อตลาดรถไฟหิ้วมาบ้างหรืออะไรเงี้ยฮะก็สะสมไปมีบางอันที่มันไม่ได้แพงแต่อย่างเงี้ยพอไหวก็อาจจะใส่กระเป๋าเดินทางอันนี้น่าจะมาจาก
แกนดำ
อันนี้พี่หิ้วมา
มาจากเอเธนอะไรเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ยจตุจักร
จตุจักรมี
Mix and Match อันนี้จตุจักรอันนี้สวนรถไฟคือทุกอย่างมันชุกจิกจิกเอาเอาบวกเข้าไปก็นั่นแหละห้องนี้ก็
เคยเคยแบบว่าเดินหาคนนี้ ป้าดุ๊กจ๋าป้าดุ๊กจ๋ามาหาหนูหน่อยมีไหมมีไหม
ไม่มีไม่มี
สรุปใครเหรอเนี่ยที่สิงอยู่อ่ะนะ
ไม่มีหรอไม่เคยใช่ไหมพี่
ไม่มีไม่มีไม่มีอันนี้เป็น
อันนี้ก็อีก feeling หนึ่งนะพี่ดุ๊กนะ
ใช่คือถ้ามาบ้านพี่แต่ละห้อง
โห
feel มันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่ว่ามันก็ยังอยู่ในสไตล์ที่เป็นสไตล์พี่
เปลี่ยนเลย อ่าอ่า
สไตล์พี่คือสไตล์อะไรผมอยากจะทราบมาก
จริงๆพี่เป็น modern classic แล้วก็เป็น mix and match
อืม
ตะกี้เขาบอกว่ามีโต๊ะตัวหนึ่งที่มูลค่าบนโต๊ะนั้นโอ้โหน่าจะแบบน่าจะเป็นหลักเกือบล้านแล้ว
เฮ้ย
มหาศาล
มหาศาลนะครับมาดูกันโต๊ะนี้ทำไมถึงหลักล้าน
เกือบล้านบ้าบออะไรเรา
<laughs>
ตอนนี้พี่เป็นโต๊ะอาหารรับแขกแล้วก็ทำงาน
โอเค
นะครับแล้ว
แต่สิ่งที่อะ
สิ่งที่ทุกคนโฟกัสคือไม่ใช่โต๊ะพี่ละ
นี่นี่ไงเนี่ย
<laughs> ดูเลย
เอามาโชว์แค่สองต้นนะฮะ
แต่อย่างนี้ครับถ้าถ้าผ่านมาเนี่ยจะเห็นว่าพี่กำลังสร้างบ้านอีกหลังหนึ่งซึ่งซึ่งพี่จะย้ายตัวเองไปอยู่หลังนู้นไปนั่งวาดรูปไปทำงานแล้วก็ตรงนี้พี่ก็จะให้เช่าถ่ายทั้งหลังพี่มีสถาปนิกคนหนึ่ง
ครับ อ้าวแล้วที่นี่ฮะ ครับ
แกก็น่ารักมากแกก็ให้อันนี้พี่มาเป็น
ให้
ให้
ให้กระถางหรือให้ต้นไม้
ให้ต้นไม้
ให้ ขอไลน์พี่ท่านได้ไหมครับผมว่าผมว่าอยากจะร่วมงานกับพี่ท่านซะหน่อย
<laughs> แต่ตอนแรกมันสวยกว่านี้นี่สังเกตมาใบนี้ทีนี้ความที่บ้านบ้านเราให้เช่าถ่ายละคร
นี่
ครับ
อ่าฮะ
prop ละครไงฮะก็เอามาเข้าฉากฮะแล้วทำใบพี่หักแล้วก็ไม่บอกพี่แล้วก็กลับไปไม่ได้หวงของเลยแล้วมากนะแต่ถ้าไม่บอกปุ๊บนี่ก็จะนิดนึง
เอาไปวาง อืมอืม
งอนงอนเลย
อ่า
ก็เลยบอกว่าอ่ะทำยังไงคือผู้จัดก็เป็นเพื่อนกันนั่นแหละบอกไม่มีอะไรนะเราแค่แจ้งให้ทราบว่าเออมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้
อ่า อืม อืม
เขาก็เกิดรู้สึกว่าเขาอยากจะรับผิดชอบ
อืม
เขาจะจ่ายตังค์บอกเราไม่รู้ราคา
เออ
หามาให้อีกต้นแล้วกัน
โอ้โห
กูจะไปรู้เหรอว่าราคามันอย่างนี้เอาจริงๆนะ
อ่าอ่า
ไม่แต่ตอนนั้นยังไม่ได้กระแสยังไม่ได้แรงขนาด
ยังไม่แรงเท่าวันนี้แล้วน้องทีมงานก็ยืนมาให้แบบหน้าซีดๆสุดท้ายแล้วเราก็ทำเป็นใจอ่อนรับไว้
ทำเป็นใจอ่อนทำเป็นโอเค
ทำเป็นใจอ่อนรับไว้
พี่เผือกพอรู้ราคาไหมคร่าวๆสมมติตีคร่าวๆ
เอาจริงๆราคาตลาดณเวลานี้นะสองต้นนี้ตามที่พี่ดุ๊กบอกสี่หมื่นห้าหมื่นได้
ไม่ต่ำกว่านี้
แล้วแต่ความพอใจด้วยมูลค่า
เอาเป็นว่าใครสนใจนะฮะก็
ก็ให้ไปศึกษา
เปล่าขอซื้อได้คนให้คงด่ากูอะ
ขาย
<laughs>
<laughs> สวนไหนๆมันอยู่ใกล้สวนไปดูสวนกันนะ
อ่าไปดูแว็บหนึ่งก่อน
อ่ะให้เดินมานี้
เพราะว่าตัวนี้ตัวบานเลย
เฮ้ยนี่มีสระว่ายน้ำนี่เหมือนบ้านคุณเผือกเลย
วุ่นวาย
เออเออ
ให้ลูกคุณวิ่งเล่น
เผือกเจอไปเท่าไหร่สระว่ายน้ำ
ผมว่าประมาณนี้
ห้าล้าน
แสน
ห้าแสน
เฮ้ยทำได้ไงห้าแสนพี่เจอไปล้านหนึ่ง
เอา
แล้ว
คือสระว่ายน้ำเนี่ยไม่ไม่ไม่ได้ที่สเกลของมันอย่างเดียวนะมันอยู่ที่อุปกรณ์แล้วก็เครื่องมือ
ครับ ใช่ระบบมันใช่ไหมฮะ
เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วจะโดนหลักล้าน
โอ้โห
ก็คืออันนี้พี่เจอไปล้านหนึ่งพี่ไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวนี้มันอาจจะถูกลงก็ได้
อ่า
ผมว่านะเหมือนบ้านพี่อั๋นนะว่ายไม่เกินห้าครั้งอ่ะตั้งแต่มีมาแบบ
พี่
ว่ายบ่อยอะฮะ
พี่ว่าประมาณเจ็ดครั้ง
เกินสองครั้งไง
พี่อยากได้บ่อบัวตอนแรกอยาก
อืม
อ่า
เลี้ยงปลาแล้วตรงนี้มันมีแบบว่าซาฟารีเวิลด์อยู่ตรงนี้แล้วก็จะมีนกไอ้พวกนกกระยางนกกาบบัวนกอะไรอะคิดว่ามันต้องลงมากินของพี่แน่ก็เลยแบบว่าคุยกับน้องสาวว่าเขาอยากได้สระว่ายน้ำบอกเอาวะมันก็เลยบานมาไง
ครับ
ครับต้นพยอมก็คือมาเจ้าเดียวกับต้นด้านหน้า
ผมชอบบ้านนกนี่มากเลยอ่ะพี่ดุ๊ก
คือมันมันเริ่มมาจากนี้ครับต้นพยอมเนี่ยมันจะเป็นทรงอย่างนี้ใช่ไหม
อ่า
ตอนที่มามันก็ไม่ได้ไซส์ขนาดนี้หรอกก็ใหญ่ละเสร็จเรียบร้อยปุ๊บพี่ก็ค้ำไว้ทำ beam รับเลยแล้วก็ดีไซน์เป็นกรงนกเพราะพี่ชอบเลี้ยงนก
โห
นี่แหละฮะเจอไป อันนี้น่าจะสองแสนกว่านะ
น่าจะมีสองสอง
สองแสนกว่ากรงนก
ใช่คือเดิมเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นแนว country หน่อย
โอ้ โห
เฮ้ยผมว่าจัดงานเลยเล็กๆได้เลยนะ
โอ
ใช่คือจ้ริงๆพี่ดีไซน์ไว้เพื่อที่จะให้ถ่ายละครหลอกเป็นเมืองนอกแต่จริงๆผิงไม่ได้นะเป็นดีไซน์
ผมให้เลยประมาณเจ็ดแสนอ่ะ
โอ้ยอันนี้ก็ตี
ไม่ฟอยมันเป็นอย่างนี้มันต้องรวมไอ้ตัวนี้ด้วย glass house
โปรเจกต์
glass house เนี่ยเฉพาะโครงของ glass house เนี่ยน่าจะประมาณเจ็ดแสน
แค่โครงอย่างเดียวเจ็ดแสน
ดูไหม
ฟอยมึงดูมันสลับสลับกันหมดเลย
แต่ผมว่าเขาเอามาประกอบกันไหมพี่เป็นชิ้นๆแล้วมาประกอบกันหรือว่าหรือว่าทาแล้วก็ให้
ช่างหลุย ต้องต้องทาทีละชิ้นแล้วเข้ามาประกอบครับอันนี้ต้องยกความดีให้ช่างหลุยครับดูฝีมือแล้วก็
อ่า นี่
งานฝีมือ
ดูงานที่แบบว่าโอ้โหเขาเป๊ะม
เออมัน เนียน
เขาเป๊ะ
าก
แล้วเนี้ยอันเนี้ยอันนี้เขาก็ใช้มือใช้มือป่ะ
งานเขาเป๊ะจริงเนี่ยเนี่ย
อ่ะ
พี่ใช้มือปูป่ะ
อันนี้มันมาเป็นแผงอันนี้ก็แพงตารางเมตรนึงก็หลายตังค์อันนี้ก็เจอไปหลักแสนเหมือนกันหนึ่ง
เอ้ยเอ้ยผมเห็นเก้าอี้ตัวหนึ่งสวยมากเลยฮะ
มันนั่งสบายนะผมว่านะ
ผมเห็นเก้าอี้ตัวหนึ่งสวยมากเดี๋ยวตากล้องตามเข้ามาหน่อยฮะ
มันนั่งสบายนะ
อืม
ตัวนี้นี่โอ้โห
มันเข้ากับที่นี่นะผมว่ามันก็ดูแบบ
ไม่ไม่อันนี้ผมว่ามันเป็นงานที่
โอเค
ฮะ
ที่ที่เขาได้มา
ที่โดนหลอกมากูโดนหลอกมา
เฮ้ยพี่ เฮ้ยมันใช้ดีพี่โอ้โหไปออกกองไหนแบบไปไหนยกปั๊บเนี่ยมันทนมันทน
อย่างเงี้ยมัน ขอบคุณนะครับพลอยที่แบบว่า
ขอบคุณนะครับพี่
ขายของดีให้พี่
เออเขาก็ซื้อนะตอนนั้นมารวม
เบ็ดเสร็จรวมหลังนี้แล้วก็ รวมอันนี้แล้วเราก็ทำกำแพงไปพร้อมกับเตาผิงแล้วก็ทำสนามด้วยตรงนี้แล้วเพิ่มระเบียงรีโนเวทรอบสุดท้ายเนี่ยเจอไปประมาณ
อืม
เกือบห้าล้านเกือบห้าล้าน
รีโนเวทห้าล้านโอ้โห
นี่ จากไหนฮะพี่รู้ทำไมมันเป็นลูกปัดไม้ใช่ไหมครับ
เอาเอาตรงๆนะ เอส บี Furniture
อ่ะเป็นเลปิก้า
โอ้โหโคตร mix and match คือมาบ้านพี่ดุ๊กก็จะได้รู้อย่างหนึ่งว่า
ไม่ต้องใช้ของแพงตลอด
ของ ใช่ อยู่ที่ taste
อ่ามันอยู่ที่จังหวะ
อยู่ที่การเลือก
ตอนนั้นกลัวน้ำท่วมก็เลยยกขึ้นมาข้างบนแล้วก็อีกขณะเดียวกันพี่ก็รู้สึกว่าอ่ามันต้องทำเพราะว่าพี่ทำรายการครัวแล้วแต่คิด
ครับ ครับ
ก็ไม่มีสตูดิโอให้ถ่ายก็เลยอ่ะดีไซน์นี้ขึ้นมา
ก็เป็นได้เลยเป็นสตูดิโอได้เลย
อืม ห้องนี้เนี่ยจะโดนประตูหน้าต่าง
บ้านนี้เจ็บประตูหน้าต่างเยอะมากเพราะว่าไม่ใช้แบบปกติไง
ใช่ คือคือคือในความคิดของพี่นะดีไซน์บ้านให้สวยเนี่ยประตูหน้าต่าง
ครับ โห
มันจะช่วยอารมณ์ของบ้าน
ผมไม่น่ามาที่นี่เลยฮะ
เพราะว่า
ทำไมฮะ
ประตูหน้าต่างเป็นสิ่งที่ผม safe ที่สุดเลยในบ้านพอเจอพี่ดุ๊กอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวไปบานบ้านกูอีกเดี๋ยวกลับไปบานอีก
บานแน่นอน
ไปตีไปตีหน้าต่างไปตีอะไรใหม่เลย
ไปไปตีเหล็กตีอะไรอีกกูอ้าวเนี่ย
โอ้พี่ดุ๊กอยากรู้ว่าพื้นอย่างเงี้ยเอาแค่พื้นอย่างเดียวประมาณเท่าไหร่ได้พี่เผื่อคุณผู้ชมเขาสนใจอะไรเงี้ย
ฮะ ฟอยกูทำบ้านนี้มาขึ้นกูแล้วเนี่ยกูทำบ้านนี้มา
ได้พี่
มาประมาณแปดปีแล้วอะกูจะจำทุกอย่างได้ไหม
อ๋อ ก็เราอยากรู้ว่า
รายการอะไรนะมึงถามทุกรายละเอียดเลยนะฮะ ฮะ รายการอะไรมันถามหมดเลยแล้วกูจะจำไหวไหม
ก็เขาเคยถามมาว่าเท่าไหร่
ผัดไทยมันบอกว่าถ้าเกิดว่าชีวิตนี้พี่ดุ๊กเลิกแต่งบ้านพี่ดุ๊กจะเป็นมหาเศรษฐี
เก็บเงินอย่างเดียว
เธอคือเห็นกันมาทั้งชีวิต
เขาคิดมาหมดแล้ว
นี่อย่างเงี้ยพี่ก็ใช้ใช้สำเร็จแล้วพี่ก็ไปเอาเข็มขัดอะ
แค่นี้เองเหรอพี่ดุ๊ก
เข็มขัดมาทำเป็นมือจับ
เฮ้ยเออ
โห ยแนวเลยฟอย
โอ้แล้วเนี่ยแล้วมี
แค่นี้เอง
มีที่แบบที่เปิดตู้อะไรเงี้ยอ๋อ
ไม่ใช่นั่นตีซีน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยขาพี่ดุ๊กนี่ก็ทำเองเหรอพี่ดุ๊ก
อันนี้ก็คือเป็นวงกบเก่าไม้เก่าแล้วก็
แต่พี่ดุ๊กมีมีฝีมือพี่ดุ๊กมาทาสีเองได้พี่ดุ๊กมีอะไรก็ว่างๆก็
นี่มันสีมันก็ถลอกเนี่ยเสาไม้เก่าว่ามาผสมนิดนึงมันก็มันก็บานในระดับหนึ่งเพราะว่าขยายนี่มาเสร็จปุ๊บพออยู่ไปสักระยะมึงล่าสุดก็ขยายตรงนู้นต่อระเบียง
ขึ้นมาอีก
อืมอืมอืม
อ่านึกออกมาฮะทำช่องแสงขึ้นมา prop ไม่นับ
โอ้นี่วิวสวยเลย
อืม
นะเฟอร์นิเจอร์ตรงนู้นอ่า
prop ไม่นับ ใช่
ว่าไป อนาคตกำลังจะบานอีกเพราะว่าจะทุบขยายตรงนี้ออกไปเพื่อให้ครัวนี่มันยาวเชื่อมไปแล้วมีครัวสองฝั่งเพราะว่าที่นี่ฟังก์ชันคือสตูดิโอ
อ่
อ่า
สามารถจะมาถ่ายรายการครัวได้แล้วแต่เลือกสอง
า อ่า
สองมุมได้
มุม
เท่าไหร่พี่ทั้งหมดในบานทั้งหมดเท่าไหร่ชั้นนี้
เอาแล้วเข้าราคาแล้วไอ้ฟอย
พี่ว่าตรงนี้น่าจะโดนเข้าไปประมาณสักสองล้านสองล้าน
อืม
นี่ยังไม่นับคือพี่ทำตรงนี้ปุ๊บเนี่ยพี่ต้องเติมนี่มาใช่ไหมแล้วก็ข้างบน
ข้างบนอีกอ่ะ
ซึ่งเดี๋ยวเราจะมีห้องใต้หลังคาให้ดู
อ้าวมีห้องใต้หลังคาด้วยเฮ้ยมีกี่ชั้นเนี่ยพี่ดุ๊ก
เฮ้ยโอ้โห
เกือบสามชั้นห้องนอนครับเชิญอันนี้
โอ้โหเรานึกว่าเป็นโรงแรมในยุโรปนี่อยู่ฝรั่งเศสหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ ยฟอยนี่ขนกูลุกไปหมด
มันจะมันไม่เชิงของเก่าครับแต่ว่าพี่บอกเลยนะว่าพี่ซื้อตอนเซลล์ของแพงๆแบบนี้อะไรหลายอย่างหลักแสนเนี่ยพี่ซื้อรอตอนเซลล์แล้วพี่ก็
อ๋อ
ค่อยสอยมาเก็บ
ห้องน้ำสวยพี่ดุ๊ก
เพื่อนมาห้องน้ำก็แอบเห็นหมดเลย
ก็ เห็นไหม
เห็นเห็นนะพี่
ริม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 พอดี
เห็นนะ
จริงๆอันนี้เป็นกองถ่ายก็มาติดของพี่
ตอนแรกใสเลยฮะ
ใสเลยการทำตัวนี้เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายหรอกครับเพราะว่า
ครับ เหมือนเดิม
โฟมนี้อันนี้มันเป็นเหล็ก
อืม
พี่ไม่ต้องการให้โดนน้ำเพราะฉะนั้นกระจก temper ต้องซ้อนข้างในอีกรอบหนึ่ง
เพื่อไม่ให้มันเป็นสนิมแล้วฮะ
ใช่ฮะมันอยู่ยาวหน่อย
เดี๋ยวเรากำลังจะได้ไปดูพื้นที่ที่ยังไม่เคยมีภาพเคลื่อนไหวไหนได้บันทึกมาก่อน
อ่าเคยจะลงหนังสือ
จริงเหรอฮะ
เคยลงหนังสือ
อ่ะไปดู
เป็นพื้นที่ที่เราเด็กๆเนี่ยฝันอยากมีคือห้องใต้หลังคานี่โอ้ยเหี้ย โอ้ย
เฮ้ยอันนี้เท่อัน
มา
โอ้
นี้อันนี้อันนี้เป็นอันนี้เป็นแนวผมมากเลยนะ
ย อันนี้คือไฟแบบสบายเลยอะ
ใช่ไหม
อันนี้แนวผมเลย
อันนี้เป็นทางเชื่อมเข้าไปห้องน้ำแต่ว่าเนื่องจากว่า
ได้ใช้ไหมฮะเนี่ย
ใช้บ้างแต่ว่าน้อยคือเช่นมีแขกมา
โอ้ยอ่างสวยพี่ดุ๊กอันนี้คือวางตกแต่ง
ก็
โอ
อาบน้ำตรงนี้แล้วก็อันนี้เป็นระบายน้ำไปครับ
้ย
ครับ
ผมชอบห้องนี้มากเลยอ่ะ
ไหนโห อะไรอีกเนี่ยพี่ดุ๊ก
เหมือนแบบมาหลังเดียวเหรอเนี่ยทำไมมันเหมือนมันเหมือนอยู่หลายบ้านมากตอนเนี้ย
โอ้ มันมี
อ่า ครับ
โอ้ยอะไรอ่ะ
อันนี้เป็นเป็นเก้าอี้ดีไซเนอร์
เท่มากเลยอ่ะ
เนี่ยฮะ
นะ
เหมือนหินอ่อนเนาะ
ของแพงนี่
โอ้โหสวยมากเลย
เนี่ยมันดูแบบ
อ่าอันนี้
รูปนี้ก็เท่มากผมชอบผมชอบ cottage
ตัวนี้เข้ากับบ้านผมมากเลยครับพี่ดุ๊กเข้ากับบ้านผม
ฮะ
อันนี้ก็มีครัวเล็กๆเหมือนคอนโด
มาก
เออเดี๋ยวพี่ให้เขาตั้งราคาให้นะ
ไม่สนใจรายการแล้วคือเดินชมบ้านอย่างเดียว
<laughs> ใช่เดินเดินจิ้มแล้วอ่ะ
เดินดูแล้วก็แบบ
โอ้โห
ครบหลังเลยว่ะรายการนี้มันชนจริงๆ
แล้วช่วงนี้พี่ดุ๊กได้แบบ work from home ทำอะไรที่บ้านบ้างฮะ
ก็พี่พี่ทำทุกอย่างที่บ้านนะครับอ่าอย่างรายการตีท้ายครัวพี่ก็ประชุม
อืม
<laughs> โดยโดยประชุมออนไลน์นะนั่งดีไซน์งานอย่างที่เห็นที่โต๊ะ
ครับ ครับ
โต๊ะกล้วยด่างของพี่
อ่า
อ่าพี่ก็จะมี reference ของนั่งทำงานเพราะว่าพี่ยังคงสร้างสร้างบ้านทำบ้านอยู่ได้หมดบ้านนี้ก็เลยเป็นอะไรที่
นั่นคือโต๊ะทำงานเลย
work from home และขณะเดียวกันเนี่ย home work for me ด้วยเพราะว่าบ้านหลังนี้มีคนมาเช่าถ่าย
ก็เนี่ยใครที่ดูอยู่แล้วอยากจะมาใช้พื้นที่นี้ถ่ายทำอะไรก็ได้เลย
ฝาก
แล้ววันนี้พิเศษเลยพี่ดุ๊กปกติเราจะมาเอาแต่ของแขกรับเชิญ
เล็กๆน้อยๆอ่ะ
ไม่ได้เราต้องเปลี่ยนแล้วฟอยต่อไปนี้เราจะเป็นรายการที่เอาของมาให้แขกรับเชิญ
หรอ ใช่แล้วต้องเป็นคนแขกที่ดีสำหรับ
เออมันต้องอย่างนั้น
นี่นี่นี่
เรา
<laughs> ผมมีของที่ระลึกจากโซนี่มามอบให้กับพี่ดุ๊กนะครับเป็นหูฟังนะครับโซนี่รุ่น ดับเบิลยู เอฟ หนึ่งพัน เอ็กซ์ Mark สี่ นะครับมูลค่า แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับสำหรับใครที่อยากได้อย่างพี่ดุ๊กก็ไปลองไปดูกันได้ที่ Sony Store ทุกสาขานะครับหรือว่าติดตามข้อมูลเพิ่มเติมทางลิงก์ที่แปะไว้ใต้คลิปเลยครับอันนี้มอบให้พี่ดุ๊ก
ขอบคุณมากขอบคุณ
เย
ครับขอบคุณครับ
มาก คือกำลัง้บ่นเพราะว่าตอนนี้มันใช้แบบมีสายและรำคาญ
รำคาญครับเวลา
อ่า
กำลังอยากได้เลยขอบคุณจริงๆ
ลุกเลิกอะไร
สบายๆเลยนะ
ยินดีครับพี่ดุ๊กคร
ครับผมครับ
ฮะเย
ับ
อื้ม
วันนี้นี่เป็นไงทัวร์บ้านพี่ดุ๊ก
คือตั้งแต่ทำรายการนี้มาเป็นบ้านที่แบบว่าถูกสไตล์ผมที่สุด
เหรอ
จริงเหรอ
ชอบที่สุดผมจะชอบสไตล์บ้านแบบกึ่งกึ่ง artist หน่อย
อ่า
ลำบ้านเนี่ยสวยทุกมุมสวยทุกจุด
แต่ว่าขนาดพี่ดุ๊กมีประสบการณ์ขนาดนี้ก็ยังเจ็บก็ยังบาดพี่
ครับ
เพราะว่า
ดุ๊กอยากจะบอกอะไรกับคนที่แบบทำบ้านอยู่แล้ว
ค่อยเป็นค่อยไปครับจริงๆผมไม่ได้แบบว่าอยากจะมาอวดว่าบ้านมันราคานู้นนี่นั่นนะแต่ว่าให้เป็นข้อมูลเป็นประสบการณ์ว่าเราค่อยๆเริ่มก็ได้เพราะจริงๆผมก็เริ่มจากแบบว่าหลักที่มันไม่ได้บานมากจนมันค่อยๆมันขึ้นอยู่กับตัวเราเราคุมมันได้แหละเพียงแต่ว่าแน่นอนมันไม่มีทางที่เราวางไว้สิบแล้วมันจะจบที่สิบ
ครับ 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 อืม อืม อืม
เพราะสุดท้ายเราจะอดไม่ได้ว่ากระเบื้องขอบอีกนิดนึงนะ
เออนี่แหละ
แล้วเราลืมนึกไปว่าต่อตารางเมตรเนี่ยมันอาจจะรู้สึกว่าแพงขึ้นมาแค่ร้อยหนึ่งแต่ว่ามันกี่ตารางเมตรล่ะ
อ่า พอคูณออกมา
ใช่เนี่ยส่วนใหญ่เราจะโดนแบบนี้เพราะทำใจไม่ได้กับการที่แบบว่าโอ้โหเห็นอันนี้แล้วขออีกหน่อย
อ่า ขยับอีกหน่อยนะอืม
ใช่ ประตูหน้าต่างของพี่จะสังเกตไหม มันจะคุมมุมมอง
อืมอืม
พี่จะเจาะหรือจะให้ช่องต่างๆเนี่ยมันเป็นมุมมองที่เราอยากให้เห็นเท่านั้น เพราะฉะนั้นพอนั่งในบ้านปุ๊บจะเห็นแต่วิวสวยๆ
อื ม
ก็เป็นเทค
วันนี้ผมเปิดเฟรมรูปของผม
เปิดขึ้นมาปั๊บเห็นต้นไม้
แท้งน้ำ
อ่านี่รายการคุณเขาให้คุณเขาไปช่วยได้
โอ้ดีเลยมีรายการอะไรบ้างนะครับพี่ดุ๊กครับ
ฝากนะครับติดตามคือสำหรับใครก็ตามที่รักบ้านนะครับจะเป็นภาณุเดช
ครับ
Homestyler ก็จะเป็นไอเดียอะไรแบบเนี้ย
ฮะ
กับ Happy Garden นะครับเข้าไปในช่องดุ๊กภาณุเดชนะครับครับฝากติดตามหน่อยสำหรับคนที่รักบ้าน
ครับ ฮะ โอเค
ครับอ่ะดูรายการไปดูแล้วก็อย่าลืมรายการเราด้วยอ่ะใครอยากจะดูเคหสถานบ้านปลายแบบนี้หรือว่ารายการอื่นนะครับก็เข้าไปกดไลค์กด
อ้า ว ครับ
subscribe นะครับในช่อง One Playground ได้เลยนะครับ
ครับวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์ดุ๊ก
อ่าอาจารย์ดู
ของเรามากนะครับพี่ดุ๊กขอบคุณมากนะคร
ขอบคุณมากนะครับ
ยินดีมากสนุกมาก
ับขอบคุณ
ครับผมจริงๆ
ขอบคุณนะ
ครับ
ครับ
ครับผมมันก็เป็นไอเดียครับคือเราใช้หลังคาแบบนี้เพราะว่าตรงนี้จริงๆมันไม่ได้ร้อนจัดมากมันก็ช่วยเรื่องแสง
ครับ ครับ
ครับ
ใช้การตีระแนงที่สลับกันนี้เพื่อระบายลมและฝนไม่เข้า
อ๋อ
แต่ที่สำคัญคือใช้กระเบื้องหลักร้อย
อ๋อเหรอฮะ
มันก็เลยทำให้ครัวเนี้ยเบ็ดเสร็จทั้งหมดที่เห็นก้อนนี้เนี่ยมันน่าจะอยู่ประมาณสักสี่ห้าหมื่นไม่เกิน
อื้อหือ
ครัวอย่างนี้สี่ห้าหมื่นก็ได้แล้ว
ใช่ใช่คือการปูลักษณะนี้ครับเป็นไอเดียเลยนะฮะ แล้วมัน
สับหว่างเนี่ยสับหว่าง
อ่าสับหว่างมันทำให้ระบายอากาศได้แต่ว่าฝนเนี่ยไม่สาด
เพราะไม่งั้นตรงนี้โอ้
ถ้าแต่ถ้าฝนหนักจัดๆก็มีนิดนึงนะอ่ะ
นิดนึงอ่าแต่มันก็ไม่ทำให้เสียหายต่ออุปกรณ์ครัวอะไร
ฮะมีบางคนจะขโมยเนื้อสดกิน
ตอนนี้น้องผมไปรื้ออะไรอยู่หรือเปล่าฮะ ฮะ
ปลาสลิดนี่กินไหมฮะ
เอาไปเลยฮะยกให้อ่า
ได้ฮะโอ้เดี๋ยวเก็บแช่ไว้ก่อน
คือพอไม่ได้ไม้ด่างไม่ได้ของอะไรแล้วปลาสลิดมันก็เอา
อ่า เอา
ฟอยเนี่ยถ้าออกจากบ้านแขกแล้วไม่ได้อะไรเลยเนี่ยฟอยจะนอนไม่หลับ
ใช่มันเหมือนแบบว่ามันก็
ขอ
โอเคงั้นพี่ไป
เกรงใจ
ขออะไรสักอย่างพี่
หยิบมานะ
ฮะ
ดุ๊ก
อ่ะมาแล้ว
เอ๊
มาแล้วพี่ดุ๊กเอามาให้แล้วเอา
เอ๊
ปล่อยได้จนได้
เอาไปอาบ
หมาก็ได้แมวก็ได้
อาบแมว
อ่ะ
ครับ
อันนี้บำรุงขน
อ๋อ ครับ
นะครับและอันนี้กำจัดกลิ่น
ขอบคุณ
กำจัดกลิ่นเนี่ยใช้เอง
เฮ้ยใช้กับแมวเขาให้
ใช้กับลูกได้ไหมครับ
จริงๆมันปลอดภัยมากแต่ว่าไม่ได้แนะนำ
อ๋อจะไม่ได้ทำนะ
มันปลอดภัยเพราะว่ามันเป็นธรรมชาติครับผม
คลินิกนะหมอนะหมอครับ
เออนี
เย้ขอบคุณครับได้ขอ่งกลับไปแล้วยังคงคอนเซ็ปต์นะครับ
โอเค ยี่ห้อเออ
ดูโคโค่ add ไลน์ได้นะครับขออนุญาตนิดนึง
อ่า
at ดูโคโค่ครับ
ครับ ดูโค
ผมเห็นตลอดแหละบนถนนสุขุมวิทตลอดกันไปวิ่งวิ่ง
ใช่วิ่งตลอด
ตอนนี้พี่ก็เหลือรถคันเดียวแล้วฮะ
ไปเรื่อยๆ
อ๋อ
เพราะเอาเงินมาทำบ้านก็
เรียบด่วนก็เยอะอย่าลืมนะครับใครอยากชมเคหสถานบานปลายนะครับอย่าลืมไปกดไลค์กด subscribe ได้ในช่อง One Playground นะครับ
ส่วนตอนอื่นๆบ้านหลังอื่นๆนะครับไปดูย้อนหลังกันได้ทางนู้นเลยครับ
นี่เลยครับ
โอ้โห